ที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก พันตำรวจเอกเผ่าภากร รามนุช รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก เป็นประธานนำพันเอกอภิชาติ มีธัญญากร รองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดนครนายก พันตำรวจเอกธนงศักดิ์คำมาศผู้กำกับสภ.เมืองนครนายก ข้าราชการตำรวจ ส่วนราชการ ปลัดอำเภอเมืองนครนายก กตตร.สภ.เมืองนครนายก ผู้บริหารสถานศึกษาและสื่อมวลชน ร่วมงานประกาศความสำเร็จพิธีมอบรางวัล ตามโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ประจำปี 2565 โดยมีการถ่ายทอดสดจำนวน 100 สถานีตำรวจที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อรับทราบโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นโครงการตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในห้วงเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกันยายน 2564 สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการดำเนินโครงการนำร่องในระยะแรกกับสถานีตำรวจที่ได้รับการคัดเลือกจากทั่วประเทศจำนวน 15 สถานี โดยสถานีนำร่องทั้ง 15 สถานีทำหน้าที่เป็นแซนด์บ็อกซ์เพื่อทดลองหารูปแบบและบทสรุปที่เหมาะสมในการจัดทำโครงการดังกล่าวในระยะที่ 2 ซึ่งการดำเนินโครงการนำร่องทั้ง 15 สถานีนั้นที่ผ่านมาได้ผลดีและได้รับการตอบรับจากประชาชนดี ปัจจุบันจึงได้มีการขยายผลการดำเนินโครงการในระยะที่ 2 ไปทุกจังหวัด เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และชุมชนอุ่นใจและเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
นะครับต่อไปจะเป็นการถ่ายทอดเซตที่4นะครับจะเป็นกลุ่ม